ครับสวัสดีครับวันนี้ใช่ไหมก็อยู่ที่สวนนะครับตำบลภูเงินอำเภอกระทะศรีเกษครับ วันนี้ก็จะมาทำสูตรไล่แมลงที่ใช้ที่สวนนะครับ เป็นใช้สมุนไพรไทยนะครับที่หาได้ ตามท้องที่นะครับ มาดูกันครับมาดูต้น ยาสมุนไพรเราก่อนนะครับ หนึ่งก็ สะเดาแล้วครับ กินได้ใบ ใบอ่อนนี่กินได้ กินกับลาบ ลาบก้อยได้นะครับขม สะเดานี่ต้นเล็กนะครับต้นใหญ่ดอกก็กินได้ ก็ใช้ใบนี่นะครับหักใบเนี่ย ทำยาไล่แมลงก็เอา ใบ ใบแก่ๆใบอ่อนเนี่ยไม่ไม่ต้องยอดก็ได้นะครับ หักมาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ อันนี้ขมนะฮะจะขม จะเกิดตาม ริมสวนนะครับริมสวน เกิดได้กลางสวนก็มีนะครับน่าจะลมพัดมาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือใบสาบเสือนะครับ อันนี้จะกลิ่นฉุนนะครับ ใช้แทนใบยาสูบนะครับหรือถ้าไม่มีก็ใบยาสูบก็ได้นะครับหรือจะใช้สามอย่างก็ได้ สะเดาใบสาบเสือหรือยาฝรั่งตัวเนี้ยสายสารเรียกยาฝรั่งแล้วแต่นะใช่ไหมเรียกยาฝรั่งแล้วก็ เอ่อ แล้วก็สะเดานะครับ ก็หักมาเท่าๆกันนะครับ ยาสูบก็ใช้หน่อยเดียวก็ได้ก็หมักในถังแช่น้ำ เอาน้ำสักครึ่งถังก็ได้นะครับ แล้วก็หักมาก็เท่าๆกัน ระหว่างสะเดากับใบสาบไอสาบเสือนะครับหรือยาฝรั่งนะครับก็หมักเจ็ดวัน ก็สามารถนะครับ เอามาลด ไล่แมลงนะครับ ตอนเย็นนะครับลดตอนเย็นเงาะนะครับ เงาะนี่นะครับไล่แมลงมันมี ขมกับกลิ่นฉุนนะครับแมลงจะไม่ชอบอยู่แล้ว ลดที่ใบเวลาตอนเย็นนะครับตอนเย็น ก่อนค่ำนะครับ หกโมง ตอนพบค่ำนะครับก็ฉีดไล่แมลงได้ ปลอดสารเคมีนะครับ ก็ดีแล้วก็เนี่ยฉีด ไล่แมลงได้นะครับไม่ต้อง กลัวว่ามีสารตกค้างนะครับก็สมุนไพรไทยก็ใช้ได้ทุกอย่างนะครับ ก็สามารถ ฉีด ใส่ใบทุเรียนตอนเย็นนะครับ มันขมแมลงกินมันก็จะไม่ชอบนะครับ ทุเรียนหมอนทองเนี่ยนะครับ โอเค เอาละครับ ก็ พาดูสะเดานะครับสะเดา นี่หนึ่งต้นนะครับสะเดา ให้ดูก่อน ข้างในอีกไม่แน่ใจว่านกมันข้ามมาหรือว่าลมมันพัดมานะครับ นี่ ตามร่มสวนยาง อ่ะนี่อีกหนึ่งต้นนะฮะนี่ก็สะเดานะครับสะเดา ขมครับสังเกตง่ายๆ เด็ดกินใบแล้วจะขม แต่กินกับลาบนี่อร่อยมากลาบ ก้อยนะครับ ขมขมเป็นยานะครับเป็นยา เป็นยาขมเป็นยาอ่ะ นี่ก็สามสี่ต้นละ ต้นที่ห้าก็นี่นะครับ เราก็สามารถหักหักไปแช่น้ำได้ เดี๋ยวเขาก็งอกขึ้นมาใหม่ แตกยอดขึ้นมาใหม่นะครับ โอเค ก็หวังว่าช่างแมวจะช่วยท่านได้นะครับก็ลองดูนะฮะสมุนไพรไทย ช่วยไล่แมลงที่สวนได้ยังไงก็ช่วยกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างแมวในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับสวัสดีครับ สู้ๆครับขอบคุณครับที่รับชมงาน สะเดาครับสะเดา อย่างต้นเล็กยังไม่ออกดอกนะครับ ต้นเล็กไปก่อน